มันสิเหลือแต่ไข่อยู่ข้างด้านล่างครับ
เพื่อสิแยกแม่กับแยกไข่ออกจากกันครับโดยโดยที่บ่ให้บ่ได้เอาไปแช่น้ำให้เขาตาย
ครับ แม่นครับแล้วก็
หรือหรือบ่บ่ได้เอาแป้งใส่
บ่ได้เอาแป้งใส่นำถ้าแป้งใส่นี่มดกับแป้งก็บ่รู้มันเป็นอิหยังกันครับ ถ้าเป็นมดอัน ตัวแม่มันสิอยู่ด้านบนนี่เบิดครับไข่สิอยู่ด้านล่าง เขาก็เอาซันไปกก ไม้กกไหลที่ไอ้กกม่วงกกที่มันเคยอยู่อาศัยล่ะครับ ไข่ที่มันเคยเทออกมาก็สิได้แม่ อันก็สิได้ไข่ประมาณนี้ เดี๋ยวที่นี้ก็สิได้ไปคัดเลือกอีกต่างหาก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะบัดนี้อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้ บ่ลงห้วยบ่ลงหนอง สิพาหากินแผนสูงมื้อนี้พี่น้อง มามาแง่ไข่มดแดงครับ เบิ่งว่าฤดูกาลนี้ไข่มดแดงมันสิตึงดีบ่ มันสิเป็นจั่งใด มาพี่น้องมา หาแนวกินสวยครับมื้อนี้ โอ้อิสานบ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอก ห้างใดบักวันมา มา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 ไทยห้างมดแดงนำ
เอา เอาข้างในนุ่มเอาจากในออกมานอก
นี่ครับพี่น้องเพิ่นสิบ่เห็น
ขั้น ขั้นเขาเอานอกเข้าไปในเขาสิได้ไปเหยียบหมองเขาแง่ อีหลี
อืม
เขาสิได้ไปเหยียบมดแดงที่เขาแง่ลงมา
นี่เนาะ มันเป็นจั่งใดล่ะ ฝีมือ บ่เซียนปานใดเด้เนี่ย คือบ่วะ
ซื้อละซื้อละ โอ้โห ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ค่อยแง่พี่น้อง ค่อยแง่ครับ
โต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 
โอ้ส่งไข่บ่ตึงปานใด ไข่บ่ตึงครับ ยังเป็นไข่ผากอยู่ แถวบ้านเฮา โอ้ยสาวสัน
ยังยังยังอยู่ เยอะแยะเลย คือแบบ แตกสวดสวดลงมาอยู่ อ๋อมันมีสั่นสองตัวพุทธครับ
ห้างไงพอสมควรอยู่ แต่ว่าฤดูกาลนี้ บ่รู้ว่ามันสิไข่มันสิตึงบ่ เอาอีกห้างหนึ่งเนาะจะค่อยเอาลงมาเบิ่งเนาะ
นั่งกัน
ลงมาเปลี่ยนกัน <laughs> ล่าล่าแขน โอ้ ค่อยๆตบปักปักปักเอา อ่ะ มาเอาลงมา ลงมาเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง
เอา สุดแรกเออเออ
เคาะสั้นไม่สาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ โอ้มืดว่ะ โอ้มีแต่ไข่ผัก มีแต่ไข่ผักมีแต่ไข่ผัก
ได้ปะเป็นไง
กินไข่น้อยอยู่
อ๋อ ใครหน่อยอยู่
เออยังบ่ตึงปานใด
สีได้เลาะไปอีกเนาะเพราะว่า
มันนี่ก็สิ ไปอีกครับ
เพราะว่าจุดแรกมันเป็นไข่หน่อยอยู่
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับตามริมป่ายางไปเรื่อยๆครับ หากินสวยหาแนวกินสวย หาบ้านเฮาก็เอื้อนกินตอนเที่ยงแหละครับหาแนวกินเที่ยง
หาอาหารเที่ยงครับ
อ่ะ
อาหารแบบ
ไปเข้า นี่ครับถุงใส่ หาย่างไป ไปเรื่อยๆครับ หาเบิ่งหาเบิ่งมันมีห้างไหนบ่ กาแท้ที่จริงแล้วตามฤดูกาลนี่การ ไข่มันก็สิอยากตึงอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า ไข่มันสิบ่ค่อยตึงคักปานใดจักมันเป็นจั่งใด
เอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอามาแย่มาแย่
ใช่ ที่ไส
เห็นดิเห็นดิ
โอ้นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น เอาเอา
ใช่ ใช่เลยจริงขอบคุณนะครับห้างหนึ่ง
เอามาเอามาเอา
งั้นผู้ใดแง่เป็นแล้วก็เทคนิคเล็กๆหน่อยๆครับ แง่ไข่มดแดงแง่ไข่มดแดงขั้นผู้ใดซัวนี่ มันสิฟงออกเบิดนะครับต้องแง่นี่จังสิทิ่มเข้าไปก้อนเนี่ย ทิ่มเข้าไปให้ห้างมันขาด แล้วเราก็จังค่อยมาที่นี่เราก็ตีซาวครับสั้นซาวเนาะ เพื่อที่เสียไข่มันหล่นลงใส่ ภาชนะของเรา หล่นลงใส่ผงที่เราตรงไว้เครื่องๆ โอ้ยมีดก็แห้งจัด
สูมือบ่ได้ดอก โอ้ ดีดแล้ว
ดีแล้ว
ดีดยง
ดีแล้วครับดีแล้ว
แสดงว่าเบาแล้วเนี่ย <laughs> ดีขึ้น
เริ่มเริ่มเบิดหั่ง ใช้ เครื่องแดไต่แดไปแต่ละแม่ใช้ครับกันไป ใช้บางคนกับใช้บางอันห้างหมดเนี่ย
ปกติ ปกติห้างมันหลายมันสิโอนต้น <laughs> พอแต่ใครเบิดดีดดองขึ้นมา <laughs> อ่า
ไปเฮาย่างบัดนี้ก็สิย่างเลาะอ้อมสวนไปครับ ก็สิแง่แล้วก็สิ ก็สิเทใส่ถุงไว้บัดนี้ เทใส่ถุงไว้ ถ้าเอาไปถ้าเฮาหิวอ้อมสวนจังซี่นี่ บ่ไหวครับบ่ไหวสิไล่ <laughs> สิกัดเฮา โอ้ง่ายมั้งนะครับง่ายมั้ง ยับผมมาใกล้ๆมาจับเต่าใกล้ๆอย่างเงี้ย มาพี่เห็นนะ นี่ที่โพสต์อันอันนี้บ่ โพสต์นี้ก็ได้นะ โพสต์นี้นะ มีไป เอามีไป โอ้ จับปากว่า มีไป เอาทงมาแล้วกันนะ
โอ้
หลายอยู่ครับแม่มด
ปล่อยออกกันก็ได้นุ่ม
ฮะ
ปล่อยเขาแล่นขึ้นเลย เพราะว่ามันสิได้สร้างห้างอีกคือเก่า นี่ครับ ปล่อยให้เขาแล่นขึ้นไปสร้างห้างต่อไป
โอ้ หมดกัด
ตันออกเบิดเลยบัดนี้ เอาไปเฮ็ดห้างใหม่เด้อลาเอ้ย
ไข่ก็ยังไม่ได้ตึงปานใดนะครับ มีทั้งแม่ทั้งตัวครับเดี๋ยวจังน้อยก็สิไปแยกคัดแยกออก
เอาเอาละแม่
ตัวมันปล่อยไปแต่ไข่นั้นเอามากิน
เอา
ไปย่างรอบไปเรื่อยๆครับ ยังวิ่งปลาอย่างไป แต่ว่าทางกลางนาที่ผมมี ไข่บ่นะ นี่มันเข้าเจ้าแง่ไปละ โอ้มีมีครับมีมี โอ้ โอ้เสียง เสียงลงในกระสอบโคบ โอ้ห้างห้างห้างไงครับเนี่ยอืมห้างห้างห้างไงแต่ว่าบ่รู้ว่า สีอันนั้นบ่ สีไข่หลายบ่ แต่ว่าห้างหน่อยห้างนั้นแง่ยากครับ ถึงถึงขั้นว่าแง่ยากเพราะว่ามันติดงามพอดี อืม คือที่บ่เอื้อมหน่วย ปานใด บ่ได้เลย บ่ได้ต้องฟังทั้งคุณแล้วมา
เอาอันนี้ละเอาห้างนอกดีก่อน
เนี่ยห้างไงนี่
เอาห้างใหญ่เลยคันห้างน้อยบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่เอาก็ได้เพราะว่าย้านมันเหี่ยนะ
งาน
ปล่อยมันไปโลด เพราะว่าอีหยังเราเอาบ่ได้เราก็ปล่อยเขา
งานเดี๋ยวให้มันเติบโตจะเริ่มเติบโตต่อไปให้มันขยายเผ่าพันธุ์มันอีก
อืม
เดี๋ยวเขาก็ได้มากินอีกรอบหน้าให้เจ้า โอ้เริ่มกัดข้อแล้วครับกัดข้อกัด ชูหมองแล้วครับ
ปอดเสียงไหม
โอ้ อ๋อเสียง เสียงดีครับเสียงดี
เสียงปานลูกเห็บตกใส่หลังคานะบัดนี้
โอ้ตึงน้ำห้างนี่
โอ
ใคร้ตึงหลาย
ไข่เต็ม
แมน
บ่แม่นไข่อัน น้อย
มามาเบิ่งครับ ห้างไงนี่ครับห้างหน่อยมันเป็นไง เห็นบ่
โอ้ บ่แม่หลายหลาย
บ่
แม่บังอยู่พุ่นละเข้าถุงเฮาพุ่นละค่อยรู้เรื่อง
แมน ครับครับมาครับกับพ่ออีกห้างหนึงแหละเนาะ ย่างมาตามทางกับบ่ไกลครับบ่ไกลจากหมู่เก่าปานใด พ่ออีกห้างหนึง นี่ห้างนี่ โอ้ เริ่มนั้นเริ่มนักสาวแล้วครับ เริ่มมันนั้นใหญ่เริ่มนักสาวแล้ว อื้อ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  กัดคน เสียบครับเสียบเสียบ เสียบดี โอ้ห้างนี่ก็โอเคอยู่ ได้การเยอะอึ๊บ รู้สึกว่า ปลาอย่างฟังข้างนี้สีนั่นเนาะไอ้แคทเนาะ
หลาย
ใครมันตึงกว่ากันไหม
อืม
แม่หมด
เราเอิ้นว่าแม่มด โอ้ โธ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยตึงตึงดีปานหยัง
ฟาดเอายืนเงี้ย ข้างในนึง อ๋อ จับไปนะ
กัน เพื่อที่สิให้เขามีชีวิตรอดหลายที่สุด
นี่ครับบานนี้ บานนี้ กา เขาสิมัดปากถุงไว้แบบนี้ครับเทคนิคเด้อบานนี้เด้อ เทคนิคเล็กๆหน่อยๆครับ แล้วตัวของมดมันจะไต่ขึ้นด้านบนครับมันจะไต่ขึ้นด้านบน บานที่นี่มันสิเหลือแต่แต่ไข่ที่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวบานนี้เขาก็เขาก็รวบนี่ยกขึ้นก่อน แล้วบานนี้เขาก็เขาก็สิรวบจังซี่นี่ครับรวบจังซี่เพื่อที่เขาสิสั้นเอาแม่ตัวที่อยู่ทั้งเทิงนี่ออก มันสิเหลือแต่แต่ไข่อยู่ข้างด้านล่างครับ
เพื่อสิแยกแม่กับแยกไข่ออกจากกันครับโดยโดยที่บ่ให้บ่ได้เอาไปแช่น้ำให้เขาตาย
ครับ แม่นครับแล้วก็
หือหือบ่บ่ได้เอาแป้งใส่
บ่ได้แป้งใส่น้ำถ้าแป้งใส่นี่มดกับแป้งก็บ่รู้มันเป็นอิหยังกันครับ ถ้าเป็นมดอันแดงส้มบ้านเฮาจั่งซี้ ถ้าถือแป้งแล้วมันมักสิตายครับจักมันเป็นอิหยังกันก็บ่รู้คือกัน
ใส่
ก็คันเฮาเฮ็ดในรูปแบบนี้ก็มันก็สิยั่งหลายครับเหลือหลายแม่มันก็ให้ว่าแทบสิบ่ตายก็เป็นไปได้เลยล่ะครับ
ถึงมันสิอันนั้นแด่จักหน่อยเนาะ
แม่น
ก็เพื่อว่าลดการตายของจำนวนมดแดงหึบ่โซ่การเอาออกเด้อ
นี่นี่ นี่ก็ก็โซ่อยู่กล่องเออ
เอาหนุ่มเฮ็ด <laughs> เอามดแดงออกโตให้เบิดก่อนพุ่นน่ะหนุ่มไปยืนอยู่หั่นน่ะ
โอ้ โหแม่มันสิขึ้นมาทางเทิง กล่องเห็นบ่น่ะ
เอาไหม
นี่ครับตัวที่เป็นตัวที่เป็นแม่ ตัวที่เป็นแม่สิอยู่ข้างเทิงมันสิไต่ขึ้นมาด้านบนเบิด บัดนี้ที่เหลืออยู่นี่มันสิเป็นแค่มันสิเป็นไข่ครับอยู่นี่ โอ้น้ำหนักเอาการอยู่ดิ
หนักเป็นบ่
เออ ก็มันถุงใหญ่เนาะ
เกือบโลเด้
เนี่ยครับหาถุงจังซี่บ่ต้องไปใส่แป้งนะครับถ้าใส่แป้งมันก็คัดแยกแบบว่าตัวแม่มันก็ออกหนีเบิดอยู่แต่ว่าตัวแม่มันตายครับตัวแม่มันตายผมเห็นมา หลายๆคนเขาเจ้าเฮ็ดก็ ตัวแม่มันสิตายล่ะส่วนหลายครับกับเอาลงน้ำ เอาลงน้ำนี่ตายแล้วเฮาสิดทิ่มไปแล้วเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นคือเก่าครับแต่ว่า แต่ว่าส่วนหลายมันบ่ค่อยฟื้นครับ
ส่วนตายก็ยังหลายอยู่
แม่นครับ
เอา
แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้นี่แม่นสิบ่ตายครับเนี่ย
เอาปล่อยเลย
เห็นนะครับเบิ่งเทคนิคเด้อ นี่ไข่มันอยู่ด้านล่างนี่จังซี่เฮาก็ โอบเอาแต่ไข่มันปึ๊บ ครับอ่ะแกะบาด ตัวแม่มันสิอยู่ด้านบนนี่เบิดครับไข่สิอยู่ด้านล่าง เฮาก็สั่นใส่กก ไม้กกไหลที่เป็นกกม่วงกกที่มันเคยอยู่อาศัยล่ะครับ เฮ็ดไห้ที่มันเคยอยู่อาศัยนี่ครับเฮาสั่นมันสิออกที่เลยนี่ ตัวแม่มันบัดนี้
ออกใส่หอดคนนะครับบาดนี้
ครับเท่ากัน นี่ มาครับ
แล้วก็เฮ็ดไปจังสิไปเรื่อยๆ
แล้วก็ สูตรเก่าครับ จับแวงสีคือเก่า เท่ากับจับแวงสีเท่ากับปาดปาดแม่นออก
มัดไว้
เออมัดไว้เดี๋ยวแม่มันสิไต่ขึ้นมาคือเก่าครับแม่ซุ่มที่เหลือซุ่มที่ถือไข่เต่งอยู่ เท่ากับพื้อๆไข่ออกจังหน่อย ใหญ่ๆไข่ออกก็ตั้งพื้นไว้
แทบสิบ่ได้เลือกเลย
ครับกาสรุปนะครับผลงานมื้อนี้ กาถือว่าได้หลายเติบอยู่กาประมาณเกือบโลนะไอ้เนาะ
เกือบโลครับ
ประมาณแปดขีดครับประมาณแปดขีด
เจ็ดแปดขีดนี่ละ
เกือบโลครับ กาอย่าลืมนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าอ่ะนะครับเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิป กามือใหม่ครับกาอยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามครับเบิ่งจนจบคลิป ผู้ใดเบิ่งจบคลิปแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับ อ่ะให้เบิ่งใกล้ๆครับ
อันนี้สดๆครับยังบ่ได้เลือกเลย
อัน อันนี้อันอันนี้ยังไม่ได้เลือกครับ
เฮ็ดตามกรรมวิธีที่เว้าไว้เลยครับ
กะเทออกมาก็สิได้แม่ อันก็สิได้ไข่ประมาณนี้ เดี๋ยวที่นี่ก็สิได้ไปคัดเลือกอีกต่างหาก แล้วก็สิได้ไปประกอบอาหารได้ อ่ะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่ให้การติดตามติดตามรับชม <laughs> จนจบคลิปครับ <laughs> แกคู่คู่ขาขาเดียครับ ไอ้แค่ปากยังบ่
ครับผม <laughs>
<laughs> อ่ะข้าสังเกตสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ